สวัสดีครับอยู่กับผมครับชาเชี่ยวชาญครับวันนี้เจอกันครับในวันสิ้นเดือนครับของเดือนพฤษภาคมนะครับปี 2568 นั่นเองนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแซมล็อกโลเวอร์ครับทำได้แค่เสมอกับทางด้านกัตเวย์ยูไนเต็ดครับในบ้านครับไปที่0-0ครับในรายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าพลาดเป้าไป2วันติดแล้วนะครับวันนี้ลุยกันใหม่นะครับก็1คู่1สนามมีมาฝากเช่นเดิมครับส่วน FC ท่านใดครับที่อยากจะเข้าในชมรมครับอย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ข้างล่างครับที่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับมีทางเข้า2ช่องทางเลยนะครับมาจอยกันในบ้านเขียวนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ1คู่1สนามที่เข้าตาเป็นพิเศษครับต้องเป็นบอลเช้าเลยนะครับ 9:30 น.ครับเป็นรายการนะครับชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับรอบเพลย์ออฟนะครับเป็นทางด้านนะครับลอสแอนเจลิสครับจากสหรัฐอเมริกานะครับเปิดสนาม BMO Stadium ครับพบการมาเยือนของทางด้านคลับอเมริกาครับจากเม็กซิโกนั่นเองครับผลการพบกันของทั้งสองทีมครับแมตช์ล่าสุดนะครับเป็นการแข่งขันเกมกระชับมิตรนะครับลอสแอนเจลิสนี่ก็ชนะท่านข่าวอเมริกาครับไปที่2-1ครับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองครับเราไปดูที่ทางด้านผลงานนะครับแล้วก็ความพร้อมนะครับของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่าครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างท่านลอสแอนเจลิสครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านสตีฟเชลนตูโร่นะครับในเกมที่แล้วนะครับพวกเขานี่บุกไปเสมอกับทางด้านมอร์ติเอลอิมแพคครับในอเมริกันเมเจอร์ลีกครับไปที่2-2ครับโดยเกมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านโอตินฮอลล์นะครับมักซิมซาโน่ครับลอเรนโซเดลลาวัลเล่นะครับรวมถึงทางด้านทิโมธีทิวแมนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนแกนหลักนะครับสตาร์ของทีมนี่ครับก็ยังอยู่กันครบเลยนะครับผู้รักษาประตูวันนี้ก็ใช้งานทางด้านยูโกโยริสนะครับซึ่งเป็นนายทวารมือหนึ่งครับของทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสนะครับคอยเฝ้าเสานั่นเองครับสำหรับคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้ครับก็จะเป็นหน้าที่ของท่านเอรอนล็องนะครับกัปตันทีมครับจับคู่กับทางด้านเชกี้บาเลนเซียครับคุมแนวรับนะครับเกมแดนกลางครับก็จะมีทางด้านอีกอร์เซซุครับมาร์เกลอาโดครับรวมถึงด้านนาธานออลดัสนะครับเป็นตัวเชื่อมเกมครับส่วน3ประสานแดนหน้านะครับก็จะเป็นทางด้านดานี่บูอองกานะครับเจเรมี่เบโบซิเซ่นะครับรวมถึงด้านโอลิเวอร์เชอร์ลูครับดาวยิงฝรั่งเศสนะครับคอยจบสกอร์นั่นเองครับสำหรับทีมเยือนครับคลับอเมริกาจากเม็กซิโกครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านอันเดอร์ซานิเน่นะครับในเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมลีกนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ทางด้านโตลูก้าครับไปที่0-2ครับสำหรับนะครับความพร้อมวันนี้ครับก็จะขาดทางด้านแอนดี้มาร์ตินนะครับกองหน้ากัปตันทีมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับกล้ามเนื้อนะครับต้นขานะครับส่วนเกมแดนกลางวันนี้ก็จะส่งท่านเอริกซานเชสนะครับโจนาธานโตสซานโตสครับรวมถึงหน้าบาโลฟิลดาโก้นะครับเป็นตัวเชื่อมเกมแดนกลางครับโดยมีทางด้าน2กองหน้าครับอย่างทางด้านอเลฮันโดเซนเตฮาร์ดนะครับกับทางด้านโรลิโก อากีเล่นะครับคอยจบสกอร์ในชุดแดนบนนั่นเองครับคลับอเมริกาครับได้สิทธิ์มาเพลย์ออฟนะครับแทนท่านขับไรออนนะครับที่ถูกฟีฟ่านะครับตัดสิทธิ์นะครับเข้าร่วมนะครับเนื่องจากผิดกฎฟีฟ่านั่นเองนะครับโดยเกมวันนี้ครับก็จะหาทีมสุดท้ายแล้วนะครับโดยผู้ชนะนะครับก็จะได้ไปอยู่ในกลุ่ม D นะครับซึ่งกลุ่ม D นะครับ3ทีมที่รออยู่แล้วก็คือทางด้านนะครับเชลซีจากอังกฤษครับฟลาเมงโก้นะครับรวมถึงด้านปานูตุนิตนะครับส่วนการแข่งขันนะครับก็จะจัดขึ้นนะครับที่สหรัฐอเมริกาครับในเดือนหน้านะครับลอสแอนเจลิสครับวันนี้ได้เปรียบนะครับกับการลงเล่นในบ้านนะครับแถมฟอร์มในบ้านนะครับของพวกเขานี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนคลับอเมริกาครับผู้มาเยือนจากเม็กซิโกนะครับฟอร์มนอกบ้านถือว่านะครับเน่าจัดเลยนะครับ6เกมที่ผ่านมาครับเกมในลีกนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับโดยทำได้แค่เสมอไป1เกมนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง5เกมที่สำคัญครับวันนี้ครับยังขาดแนวรุกกัปตันทีมด้วยครับอย่างท่านอเลมมาตินนะครับซึ่งเป็นสตาร์ของทีมนะครับหรือว่าเดอะแบกนั่นเองครับมองแล้วนะครับเกมวันนี้ครับที่เงื่อนไขเปิดมาเสมอไหนเสมอกันอย่างนี้ครับวันนี้เชียร์ทางด้านลอสแอนเจลิสครับในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกครับรอบเพลย์ออฟนะครับในเช้าวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับส่วน FC ท่านใดนั้นที่ชื่นชอบในทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับอย่าลืมครับแลกเปลี่ยนได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ